สวัสดีค่ะคุณครูทราย
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับคุณครูทราย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูทราย
จำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไป
การละเล่นไทยค่ะ
การละเล่นของเด็กไทยนะคะซึ่งเป็นการละเล่นเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
การละเล่นที่มีชื่อว่าอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
งู ไม่ใช่แม่งูเอ๋ยเป็นการละเล่นที่มีชื่อว่างูกิน
เป็นคนดู
หาง
หางค่ะ
ไม่ใช่ว่าแม่งูเอ๋ยนะคะแม่งูเอ๋ยนั่นคือมันเป็นคำร้องเป็นเนื้อร้องที่ใช้โต้ตอบในการละเล่นนะคะแต่ชื่อของการละเล่น ก็คือจะเป็นงูกินหางในสัปดาห์ที่แล้วจำได้ใช่ไหมคะเราเรียนเรื่องงูกินหางกันไป อ่ะ วันนี้
ทำได้ค่ะ
เราจะมาเรียนนะคะเกี่ยวกับการละเล่นไทย นะคะ คือรีข้าวสารแล้วก็ หมอนซ่อนผ้า
คุณครูขาไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ครูค่ะไม่ได้ยินเสียงครูค่ะ
ได้ยินไหมคะลูก
ครูค่ะไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ไม่ได้ยินค่ะ
ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินแล้วค่ะ
เล่นลีรีข้าวสารนะคะเป็นการเล่นของเด็กไทยในสมัยก่อนนิยมเล่นกันเป็นกลุ่มใหญ่ ไม่มีอุปกรณ์ในการเล่นนะคะในปัจจุบันนี้จะไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนักนะคะ เพราะว่าการละเล่น ลีข้าวสารเนี่ยนะคะเป็นการละเล่นที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ของชีวิตประจำวัน ของคนไทยในสมัยก่อนนะคะ เวลาใครจะออกนอกเมืองเนี่ยจะต้องรีบกลับ นะคะก่อนพลบค่ำนะคะเพราะว่า จะ ประตูเมืองมันจะปิดนะคะผู้ใดที่มาไม่ทันก็จะไม่ได้เข้าเมืองเหมือนกับการเล่นลีลีข้าวสาร ผู้เล่นที่อยู่ข้างหลัง นะคะ หากไม่รีบเดินให้พ้นซุ้มประตูเมืองก่อนเพลงจบก็จะต้องถูกกักตัวออกจากการเล่นนะคะ ทีนี้ วิธีการเล่นเป็นยังไงนะจะมีผู้เล่น2คนยืนเอามือประสานกันเหนือศีรษะเป็นประตูโค้งหรือซุ้มนะคะ ข้อ 2 ก็คือผู้เล่นคนอื่นๆเกาะเอวหรือเกาะไหล่นะคะกัน 3 ผู้เล่น2คนที่เป็นประตูจะร้องเพลงประกอบเวลาลอดใต้ซุ้ม ข้อ 4 ผู้เล่นคนอื่นๆนะคะเดินลอดใต้ซุ้มซึ่งหัวแถวจะต้องเดินอ้อมหลังผู้ที่เป็นประตู ข้อที่ 5 ก็คือเมื่อเพลงจบถึงประโยคที่ บอกว่าพานเอาคนข้างหลังไว้
วิชาอะไรคะ
ผู้ที่เป็นประตู
จ้าค่ะ
นาฏศิลป์ค่ะ
วิชาศิลป์
จะลดมือลงกั้นคนสุดท้ายให้อยู่ระหว่างกลางและคนสุดท้ายนะคะจะถูกคัดออกจากแถวแล้วจึงเริ่มต้นเล่นใหม่ซึ่งต้องกักตัวให้ได้หมดทุกคนเกมจึงจะจบ ซึ่งการเล่นนะคะผู้ที่เล่นเนี่ยจะ ที่เป็นผู้สุดท้ายของแถว จะต้องถูกจับแล้วก็คัดออกไปทีละคนทีละคนนะคะ จนหมด ทีนี้นักเรียนมาดูเนื้อเพลงนะคะ การละเล่นลีรีข้าวสาร
มีข้าวสาร
เนื้อเพลงมีอยู่ว่า รีรีข้าวสาร
มี ข้าวหุง
สองทะนานข้าวเปลือก
งานข้าวเปลือก
เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน
งาน
คดข้าวใส่จาน
หน้าจอครู
พานเอาคนข้างหลังไว้
ตากไว
นะคะอัน้นี้เป็นเนื้อเพลงนะคะ ที่ใช้ประกอบ
มีคนแก่หน้า
มี
การ
จอ
ข้าวสารสองนาข้าวเปลือก
ทีนี้ นักเรียนนะคะคุณครูมีตัวอย่างวิธีการเล่นคุณครูพูดอธิบายให้นักเรียนไปนักเรียนอาจจะไม่เห็นภาพนะคะ
ร้อน
ถ้าเราได้ดูการละเล่นนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูอ่ะไปดูตัวอย่างกันนะคะลูก
ข้าวสาร สองพันนางข้าวเปลือก เลือกของไว้ร้านเก็บเบี้ยได้ทุนล้านคนข้าวใส่จะพาเอาคนข้างหลังไว้ ลีลีข้าวสารสองพันนานข้าวเปลือก เลือกของไว้ร้านเก็บเบี้ยได้ทุนล้านคนข้าวใส่จานมาเอาคนข้างหลังไว้
นี้นะคะเป็นตัวอย่างนะคะการละเล่นนะคะรีรีข้าวสาร นักเรียนเห็นไหมคะเห็นมีต้องมีคนสองคนทำอะไรกันคะอย่างตัวอย่างเมื่อกี้
ร้องเพลงกันค่ะ
จับมือเป็นซุ้มค่ะ
มีสองคนที่ทำจับมือกันเป็นซุ้มโค้งใช่ไหมคะลูก ซุ้มโค้งสองคนแล้
ใช่ค่ะ จับมือค่ะ
วคนที่เหลือ คือเป็นยังไงคะ
ก็วิ่ง
ต้องลอดซุ้มไปค่ะ
ค่ะ
ให้ประตูปิดลง
ก็ลอดซุ้มไป ดูทันไหมคะลูกดูทันไหม
ค่ะ
คุณครูมีคนขีดหน้าจอคุณครู
มีคนนะคะลอดที่เหลือลอดซุ้มไปเรื่อยๆจนจบเพลงนะคะผู้ที่เป็นคนทำซุ้มโค้งจะต้องเอามือกั้นนะคะคนข้างหลังเดี๋ยวคุณครูให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ข้าวสารสองพันนางข้าวเปลือก เลือกของไว้ร้านเก็บเบี้ยได้ทุนล้านคนข้าวใส่จะมาเอาคนข้างหลังไว้ ลีลีข้าวสารสองพันนางข้าวเปลือก เลือกของไว้ร้านเก็บเบี้ยได้ทุนล้านคนข้าวใส่จานมาเอาคนข้างหลังไว้
เขียนตัวไอเลย
ข้างหลังไว้เป็นไงคะ
ลองสิ
ก็ คนที่เป็นซุ้มโค้งก็จะเอามือมากั้นคนสุดท้ายของแถวใช่ไหมคะ
ใครสักคนหนึ่งแล้วไปอยู่ข้างหลังคนนั้นค่ะ
เนี่ยก็คือการละเล่นนะคะลีลีข้าวสารทีนี้นักเรียนมาดู
ข้าว
คุณค่า
เขียน
ไม่เขียนหน้าจอคุณครูนะคะลูกนะคะ
มี ตอนถ่าย หนูตอนทำพาเราออกไป
ที่ได้จากการเล่นลีลีข้าวสารก็คือเป็นการฝึกการเคลื่อนไหวร่างกาย นะคะความอ่อนตัวความคล่องแคล่วว่องไวนะคะและฝึก ปฏิภาณไหวพริบปฏิกิริยานะคะที่ตอบสนองอย่างรวดเร็วที่ทันต่อเหตุการณ์นะคะลูก
มีคน
ข้อ 2
เขียนหน้าจอครูค่ะ
คุณครูจดชื่อไว้แล้วนะคะคนที่ขีดนะคะเดี๋ยวคุณครูจดชื่อไว้แล้วนะคะลูกนักเรียนไม่ขีดนะคะคุณครูเห็นชื่อนะลูกคุณค่าที่ได้จากการเล่นข้อที่ 2 ก็คือ
เดี๋ยวคุณครูก็จะเรียกถามค่ะ
นะคะเรียนรู้ความรับผิดชอบต่อตนเองต่อกลุ่มนะคะเรียนรู้เรื่องการกลับบ้านที่มันตรงต่อเวลานะคะการเอาตัวรอดในยามคับขันแล้วก็ได้ความตื่นตัวร่าเริงสนุกสนานสบายใจนะคะ อันนี้เป็นการละเล่นลีลีข้าวสารต่อไป เป็นการละเล่นอันที่สองก็คือการละเล่นหมอนซ่อนผ้า ได้ยินชื่อไหมคะลูก
เคยค่ะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ
เล่นกับพี่มาแล้วค่ะ
บางคนอาจจะ
เคยเล่นอยู่ตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะ
บางคนอาจจะยังไม่เคยนะคะหรือเคยแล้วทีนี้เราก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะลูกประวัตินะคะความเป็นมาของมอญซ่อนผ้านะคะ มอญซ่อนผ้าเนี่ยไม่ใช่การละเล่นของชาวมอญในอดีตนะคะ ดังนั้นนะคะเรา จึงสรุปได้ว่ามอญซ่อนผ้าเนี่ยน่าจะเป็นคนไทยที่ประดิษฐ์การละเล่นชนิดนี้ขึ้นมา โดยการล้อเลียนคนมอญนะคะ จากการที่คนมอญเนี่ยไม่เล่นตุ๊กตา หรือมีคติหีบหรือห่อผ้าผีนะคะ คนไทยจึงใช้จุดนี้มาละเล่นโดยใช้ผ้าหรือตุ๊กตาไล่ตีกัน นะคะ ซึ่ง ทำให้เราเห็นว่าความสัมพันธ์ของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของชาวมอญและชาวไทย
หนูเคยเล่นแล้วค่ะ หนูเคยเล่นกับพี่หนูค่ะ
นะคะ มีมานานนะคะ กระทั่งเข้าใจกัน โดยในการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ ในฐานะวันขึ้นปีใหม่นะคะ เป็นการสร้างความสนุกให้เกิดขึ้นในงานนั่นเอง นี่จุดมุ่งหมายของการเล่นนะคะมอญซ่อนผ้าคือฝึกการสังเกตแล้วก็ได้ออกกำลังกาย ผู้เล่นจะเล่นกี่คนก็ได้นะคะ ไม่จำกัดจำนวนผู้เล่นนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ใช้ผ้าหนึ่งผืนหรือตุ๊กตาก็ได้นะคะ ที่เอามาใช้นะจะผ้าหรือตุ๊กตาก็ได้นะคะลูก วิธีการเล่นก็คือ
ก็ได้ค่ะ
จะจับ ไม้สั้นไม้ยาวเลือกคนเป็นมอญนะคะ ก็คือคนที่ถือผ้านั่นแหละนะคะ คนเป็นมอญเนี่ย แล้วคนที่เหลือเนี่ยก็นั่งล้อมวงนะคะ ผู้ที่เป็นมอญถือผ้าเนี่ยเดินหรือวิ่งไปรอบๆวงผู้เล่นนะคะ ที่นั่งช่วยกันร้องเพลงประกอบนะคะ ข้อที่2ก็คือผู้ที่เป็นมอญจะต้องสังเกตผู้เล่นคนใดที่เผลอ เราจะเอาผ้าไปวางไว้ข้างหลังคนนั้นนะคะ แล้วเดินต่อไปเหมือนกับยังถือผ้าอยู่นะคะ และถ้าเดินวนกลับมา
ครู คนแคปหน้าจอ
ค่ะ ผ้ายังอยู่ที่เดิม ผู้ที่เป็นมอญจะต้องหยิบผ้าไปตีผู้ที่นั่งอยู่แทนนั่นเอง นะข้อต่อไปก็คือผู้ที่ถูกตีนะคะ จะต้องวิ่งวนให้ครบ1รอบ แล้วจึงกลับมานั่งที่เดิม ผู้ที่เป็นมอญนะคะ จะต้องรีบวิ่งหนีนะคะ หรือถือผ้าเพื่อที่จะนำไปซ่อนข้างหลังผู้อื่นต่อไป ข้อสุดท้ายก็คือผู้ที่นั่งอยู่นะคะ รู้ตัวว่าผ้าอยู่ข้างหลังก็จะหยิบ แล้วลุกขึ้นวิ่งไล่ตีผู้ที่เป็นมอญนะซึ่งผู้ที่เป็นมอญจะต้องรีบวิ่งหนีและเข้านั่งแทนที่ผู้ที่วิ่งไล่นะคะ ผู้ที่ถือผ้าอยู่ก็ต้องเป็นมอญและซ่อนผ้าผู้เล่นคนอื่นๆต่อไป นะคะ คุณครูก็จะมีนะคะตัวอย่างให้ดูอีกเช่นเดียวกัน แต่ก่อนที่จะ ไปดูนะคะ มาดูฟังกติกากันก่อนนะ ผู้ที่นั่งล้อมวงอยู่ทุกคนจะต้องนั่งราบกับพื้นห้ามนั่งยองๆนะคะ ข้อที่2ก็คือห้ามผู้เล่นทุกคนที่นั่งล้อมวงอยู่ หันไปดูข้างหลังเด็ดขาดแต่ให้ใช้มือคลำได้นะคะ ข้อที่3นะผู้ที่เป็นมอญต้องวางผ้าให้ห่างจากผู้ที่นั่งอยู่พอประมาณ และเมื่อวางผ้าแล้วห้ามหันหลังกลับต้องเดินต่อไป นะคะอันนี้เป็นเพลงนะคะ ประกอบการละเล่นมอญซ่อนผ้านะคะก็จะมีว่า มอญซ่อนผ้า ตุ๊กตา
ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
ฉันจะตีก้นเธอ
บางคนอาจจะร้องเป็นแล้วนะคะเคยเล่นแล้วมาดูตัวอย่างวิธีการเล่นนะคะ ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ว่าเราฟังอย่างเดียวอธิบายอย่างเดียวนักเรียนอาจจะไม่เห็นภาพนะคะคุณครูจะเอาตัวอย่างให้ดูนะคะเป็นตัวอย่าง
ไปนอน
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ ระวังไว้ให้ดีผ้าผืนนี้จะอยู่ที่ใคร
คุณครูทรายค่ะมีคนขีดหน้าจอคุณครูค่ะ
นั่นเป็น ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะลูก
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ
ระวังไว้ให้ดีผ้าผืนนี้จะอยู่ที่ใคร
ยังไงบ้างคะวิธีการเล่นต้องนั่งเป็นยังไงคะผู้เล่นต้องนั่งเป็นไงคะ
ค่ะ
เป็นวงอะไรคะ
สนุกมากเลยค่ะ
ล้อวงกลมค่ะ
เป็นวงกลม
ครูค่ะตอนหนูฟังหนูไม่ได้ยินเสียงค่ะ
คนที่เป็นมอญในที่นี้เขาใช้อะไรคะอุปกรณ์ที่ใช้คืออะไรลูก
ไม่รู้ค่ะ
ค่ะ
ผ้าหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาผ้าเนี่ยไปวางไว้ข้างหลังนะคะของคนที่นั่งอยู่ใช่ไหมลูกคนที่นั่งอยู่ใช่ไหมคะแล้วคนที่นั่งอยู่นะคะก็จะร้องเพลงไปด้วยระหว่างที่เขาถือผ้าเนี่ยร้องเพลงมอญซ่อนผ้านะคะประกอบไปจนคนที่เป็นมอญเนี่ยเอาผ้าวางไว้ข้างหลังคนที่รู้ตัวว่าผ้าอยู่ข้างหลังตัวเองก็หยิบผ้าแล้วก็วิ่งเพื่อจะไปตีคนที่เป็นมอญนะคะถ้าตี
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วคนที่เป็นมอญต้องวิ่งหนีแล้วก็มานั่งแทนที่เหมือนตัวอย่าง เห็นไหมลูก พอเข้าใจวิธีการเล่นใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
ต่อไปนะคะเล่น คุณค่าที่ได้จากการเล่นหมอนซ่อนผ้าก็คือ 1. ฝึกทักษะในการวิ่งเร็ว ความอ่อนตัวในการก้มเงยหรือเหยียดนะคะ ยืดและความคล่องแคล่วว่องไว ฝึกความช่างสังเกตและการมีไหวพริบนะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือ การควบคุมกริยาท่าทางไม่ให้มีพิรุธนะคะ การควบคุมอารมณ์ ฝึกความรับผิดชอบต่อตนเองนะคะ แล้วก็เคารพสิทธิ นะคะของผู้อื่น และก็การปฏิบัติตนตามกฎกติกา อันนี้นะคะเป็น ข้อคุณค่าที่ได้จาก การเล่นหมอนซ่อนผ้านะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนพอเข้าใจไหมลูก วันนี้ได้เรียนรู้สอง การละเล่น
อีมาซานพากับ
ลีลีข้าวสารใช่ไหมคะ
ลีลีข้าวสาร
สัปดาห์ที่แล้วเราคือเรียนเกี่ยวกับงูกินหางไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนพอจำงูกินหางได้ไหม
งูเอ๋ยกิน
จำ
ต้องมีใครบ้าง
ได้ค่ะ
ต้องมีผู้เล่นที่เป็นพ่อ งู แล้วก็เป็น
งูแล้วก็ลูก
แม่งูแล้วก็ ลูกงู
ครับ
เพลงงู การละเล่นงูกินหางมีเพลงประกอบไหมลูก มีการร้องเพลงประกอบไหมคะ มีการร้องโต้ตอบกันนะคะ โดยเริ่มจากพ่องูจะถามแม่งูว่าอะไรเอ่ย แม่งูเอ๋ย
น้ำบ่อไหนคะ
กินน้ำบ่อไหน ถ้ากินน้ำบ่อโศก
น้ำบ่อทราย
ก็ต้
ก็โยกมา
องโยกไปโยกมาใช่ไหมคะพอจำ
ย้ายไปก็ย้ายมา
โอเค
กินกลางตลอดตัว
น้ำบ่อโศกบินไปก็บินมา
โอเค กินน้ำบ่อหินลูกบินไปบินมาน่ะต้องเป็นน้ำบ่อหินแต่ถ้าน้ำบ่อโศกต้องบอกว่าโยกไป
กินน้ำบ่อหิน บินไปบินมาโยกไปก็โยกมา
ถ้ากินน้ำบ่อโศกต้องโยกไปโยกมา
ถ้างู ก็โยกไปโยกมา
ถ้ากินน้ำบ่อทราย
บินไปก็บินมากิน
ต้อง ย้ายไปก็ย้ายมานะคะ
หัว
ตอบให้ถูกนะลูก
กินหางตลอดตัว
ครั้งสุดท้ายเลยพ่องูจะถามว่า กินหัวกินหาง แล้วก็ตอบว่ากินกลางตลอดตัว
กินกลางตลอดตัว
พ่องูก็จะเป็นไงจะไปจับลูกงูใช่ไหม แม่งูก็ต้องทำท่ากางมือนะคะกั้นไม่ให้พ่องูมาจับลูกงูไปได้
แบบนี
อันนั้นคือการละเล่นงูกินหางอ่ะอันที่ส่องวันนี้รีรีข้าวสาร
้ นี
ก็มีเพลงร้องเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ เริ่มต้นว่ารีรีข้าวสาร
ข้าวสาร
ลี
สองทนาน
สอง
ข้าวสาร
ข้าวเปลือก
นา ข้าวเปลือก
นา
ใบลาน
เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน
ยังไม่ถึงร้าน
อะไรต่อ
คด
ลองไป
ข้าวใส่จาน
สู่
คดข้าวใส่จาน
คดข้าวใส่จาน ผ่านเอาคนข้างหลังไว้ พอถึงผ่านคนข้างหลังไว้ก็คือต้องทำไงคะ
ข้าวหนังไว้ เอา
หยุดค่ะ
มือค่ะ
คนที่เป็น
ลงค่ะ
ซุ้มใช่ไหมคะ คนที่จับมือกันเป็นซุ้มประตูก็ต้องเอามือคล้องคนที่อยู่ข้างหลัง
เอามือ
เหมือนปิดประตูค่ะ
แถวคนสุดท้ายใช่ไหมคะลูกอันนี้คือรีวีข้าวสาร ส่วนมอนซ่อนผ้าเมื่อกี้นะคะ จะเป็นการละเล่น ในสามการละเล่นที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ย มีมอนซ่อนผ้าอันเดียวที่เป็นยังไงคะ
ตุ๊กตา
มีอุปกรณ์ในการเล่นด้วยใช่ไหมคะ
อยู่ด้านหลังไปนู่นไปนี่
งูกินหางกับรีรีข้าวสารไม่มีอุปกรณ์
โ
แต่มอนซ่อนผ้าจะมีอุปกรณ์ก็คือใช้อะไรคะ
ตุ๊กตาหรือผ้าค่ะ
ผ้า ผ้าหรือว่าตุ๊กตาก็ได้นะคะ เล่นกันไปเรื่อยๆ
หมูก็ได้นะคะ
ทีนี้ นักเรียนพอเข้าใจวิธีการละเล่นของเด็กไทยแล้ว
ใจ
เดี๋ยว จะมีแบบทดสอบให้ทำ10 ข้อ พอจะจำวิธีการที่เราดูที่ครูอธิบายได้ใช่ไหมคะลูก
ได้ค่ะ
ได้
สามารถเอาไปตอบคำถามได้ใช่ไหม
นอนบ้าน
แต่วันนี้ไม่มีภาพนะคะ คุณครูจะเป็นข้อความแล้วให้เลือกตอบ ฉะนั้นนักเรียนอาจจะให้ผู้ปกครองอ่านนะคะ อ่านให้ฟังว่าเขาถามว่าอะไร นะคะคำตอบอะไรเนี่ยนักเรียนเลือกตอบมานะคะลูก
ครูค่ะเอาลงข้อตาได้ไหม
โอเคนะ มีใครถามอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ในแบบ
ไม่มี ไม่มีนะงั้น เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบเลยนะคะลูก โอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเค สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะลูก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วทำแบบทดสอบถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูเหมือนเดิมนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
โอเคสวัสดีค่ะ
ไข่บาย
บ๊ายบายค่ะลูก
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวคุณครูส่งลิงก์ให้ทำแบบทดสอบนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
รอ ลิงก์
เฮ้